แต่ว่าซิวอะโกรธเลย มันเหม็นไงเขา
แล้วเขาโกรธยังไง
ก็เงียบเลยมีครั้งหนึ่งคือแบบครั้งแรกยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็คิดว่าอ่ะ น่าเจือนๆแต่คงเล่นได้
อ่า
ก็เล่นอีกมันอุบาทอะไรเงี้ยเขาก็ฮึบแล้วเขาก็นิ่งแล้วเขาก็แบบทำตัวไม่ถูกเราก็รู้แล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายเขาก็มาพูดตรงๆเคลียร์กันว่ายาวนะเรื่องนี้ยาวมากเลยแต่สุดท้ายก็คือ
อืม อืม
แล้ว
จบที่ว่าต้อง มาเคลียร์หลายรอบจนสุดท้ายเข้าใจว่าอ๋อคือเขาไม่ชอบเขารู้สึกว่ามันอุบาทซิลเป็นคนแรกที่ทำให้มินรู้ว่าการเรอใส่หน้าคนอื่นมันอุบาทอ่ะเข้าใจปะ
อ๋อ
ก็อุบาทจริงอ่ะ
เหรอ
เออ
ก็สนิทกันค่ะ
เออ
คุณชอบเลออ่ะเลอจนซิลวี่โกรธหนักมากมันเลอขนาดไหน
เออ
ไม่ใช่คือ
ไม่แต่เลอก็ไม่ต้องไปเลอหน้าใครปะล่ะ
เฮ้ยแต่
มันก็ต
คุณเป็นแฟนกันชอบไม่
ไม่ชอบไม่ชอบจะบ้าเหรอ
ไม่ เมื่อก่อนก่อนเป็นแฟนเนี่ยโอ้ย
มันเลอ
ถ้าจะนิดนึงก็ต้องไปหลบนู่นนี่เดี๋ยวนี้บอกเลยทั้งเลอทั้งทั้งหมาแบบเหมือนอยากโชว์
ก็หันไปทางอื่นก็หันไปทางอื่น
เอาคุณไม่ไม่เคยเหรอมีแฟนแล้วก็จากโชว์เลออะ
เออ พี่มีมีแฟนแล้วพี่ไม่
ไม่เลอไม่เลอ
แสดงเขาไม่รักคุณจริง
มีแฟนแล้วไม่เป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ได้ไม่ติดแต่เลอไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เลอมันมีกลิ่นอาหาร
แต่ว่า ก็มีกลิ่น
รับได้
รับกลิ่นไม่ได้ กลิ่นอาหารไม่โอเค
ไม่โอเค
ไม่เข้าใจถ้าพวกเรานี่ไม่เข้าใจว่าโอเคแต่เลยไม่โอเคเป็นไร มีเฟอร์กลิ่นอุ้ยเข้าใจ
ก็เลอก็ปิดปากไง
เออ
เออเอางี้ คนมีแก๊สอ่ะ
อ่า
มันก็คือคนมีแก๊สแกเข้าใจปะ
เออคนมีแก๊สก็คนมีแก๊สอ่ะ
เขาเขาต้องมีเรื่องว่าเรื่องนี้ต้องรณรงค์ให้ทราบทั่วกันนะทุกคน
ครับ
อย่าเก็บแก๊สไว้
อืม
มันมันอันตรายต่อร่างกายมันต้องออก
ต้องเอาออก
ก็อาจจะปิดปาก
ปิด
อืม
ค่อยๆ
แล้วแต่ว่ามันเป็นไส้กรอกอีสานไง
อืมอุ้ยไอ้ถ้าเออหนักสุดทำไมมันเป็นไส้กรอกอีสานเพราะมันมีขิงมีพริกมีผักแล้วก็มีความเปรี้ยวของของของ
ใช่ มันเหม็นน่ะ เออ ไก่เนี่ยทุเรียนอ่ะ
โอ้โห
อ๋อทุเรียนก็ยังหวานๆนะหอม
แต่ชอบกินนะแต่ถ้าเลอใครเลอ
ไม่ไหวแล้วของซิวอ่ะคือด้วยความที่ซิวซิวอ่ะจริงๆเป็นคนรับได้หมดแหละอุบาทขนาดไหนเขาเขาเขาค่อนข้างจะรับได้แต่เขาเป็นคนไม่ชอบให้ใครแกล้งซึ่งมิ้นท์อ่ะ
อืม อืม
โตมากับการที่แบบเล่นกับเพื่อนแล้วเราสนุกกันแล้วก็อย่างที่บอกจักรแล้เปียกต้องไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่าเอ้ยสนิทกันก็ไปเปิดกระโปรงเขาอย่างเงี้ย
อืม อ่า
เออก็ถ้าเพื่อนนะโอเคไง
เออ
อ่า
เลอใส่หน้าใส่หน้าเพื่อนคือเลอเลยใส่หน้าเลย
เออ ก็เพื่อนน่ะได้เพื่อนมันรับได้ทุกดอกอยู่
มัน
เออ
แล้ว
ก็เห็นมันก็ด่าเราแต่มันก็ดูไม่โกรธเราอะไรเงี้ยเราก็คิดอย่างนั้นแต่ว่าซิวอะโกรธเลย มันเหม็นไงเขา
แล้วเขาโกรธยังไง
ก็เงียบเลยมีครั้งหนึ่งคือแบบครั้งแรกยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็คิดว่าอ่ะ น่าเจือนๆแต่คงเล่นได้
อ่า
ก็เล่นอีกมันอุบาทอะไรเงี้ยเขาก็ฮึบแล้วเขาก็นิ่งแล้วเขาก็แบบทำตัวไม่ถูกเราก็รู้แล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายเขาก็มาพูดตรงๆเคลียร์กันว่ายาวนะเรื่องนี้ยาวมากเลยแต่สุดท้ายก็คือ
อืม อืม
แล้ว
จบที่ว่าต้อง มาเคลียร์หลายรอบจนสุดท้ายเข้าใจว่าอ๋อคือเขาไม่ชอบ
อ๋อ
เขารู้สึกว่ามันอุบาทซิลเป็นคนแรกที่ทำให้มินรู้ว่าการเรอใส่หน้าคนอื่นมันอุบาทอ่ะเข้าใจปะ
ก็อุบาทจริงอ่ะ
เหรอ
เออ
ก็สนิทกันทำได้คิดอย่างนี้มาตลอดไม่เป็นไรหรอกอะไร
เออ ยังได้เลยเลยแค่นี้เอง
แค่กลิ่นเหม็นเองนี่เดี๋ยวมันก็หายไปอย่างเงี้ย
อืมกินกินยังพอได้อ่ะแค่ขี้มูกอ่ะชอบแค่ขี้มูกอย่างเงี้ยเหรอ
แค่ขี้มูกใครขี้มูกก็ชอบเหรอ
อันเนี้ยเพิ่งมาค้นพบเหมือนกันว่าจริงๆเป็นคนชอบแคะขี้มูก
คุณมีความสุขกับการแคะขี้มูก
ก็ขี้มูกมันก็ต้องแคะแต่ว่าแคะมันก็ใช้ทิชชู่เก็บให้มันให้ดีๆให้เรียบร้อย
มาก พี่แคะวันละกี่ครั้ง?